สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Warship กันเช่นเคยเลยเนาะวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มาเล่นนั่นเองนะครับก็จะมาแนะนำนะครับเว็บเว็บหนึ่งนั่นเองนะครับที่เอาไว้คำนวณเนาะเกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กถ่านแล้วก็กับ Festival Token นั่นเองนะครับว่าเอ้ยเรือในท่าของเราเนี่ยนะครับบางคนที่มีเยอะนะครับก็ขี้เกียจมานั่งคำนวณว่าแบบจะต้องมานั่งนับเรือแต่ละทีว่าเรามีเท่าไหร่จะได้เท่าไหร่แล้วแถมยังจะมีตัวโบนัสใน clan อีกนั่นเองนะครับอีก 10%เนาะมันก็เลยจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับเราจะต้องมานั่งหาค่าว่าเราจะได้เท่าไหร่กันแน่นั่นเองเนาะซึ่งปัญหาอันนี้จะหมดไปนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีเว็บมาให้ดูกันนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นั่นเองนะครับถ้าหากคุณชอบนั่นเองมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
A few moments later.
เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าของตัวเว็บแล้วนั่นเองเนาะซึ่งใครที่ขี้เกียจไปนั่งพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะส่วนใครที่อยากพิมพ์นะครับก็แค่พิมพ์ไปว่า World of Warship Festival Token นั่นเองก็พอเนาะเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาให้นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ล็อกอินอะไรสับเสร็จให้เรียบร้อยกับของ Wargaming เนาะอันนี้ก็คือจำนวนของที่ผมจะได้นั่นเองเนาะก็ผมก็ล็อกอินไปแล้วอันนี้ก็เป็นชื่อผมเองนะครับ Ultimate_Cockroach เนาะก็อันนี้คือของที่ผมจะได้นั่นเองเนาะก็จะได้เป็น Festival Token นะครับ62 อันนั่นอ่ะแล้วก็จำนวนเหล็กนะครับอยู่ที่ 11,154 หน่วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ่านนะครับจะอยู่ที่ 149,985 หน่วยนั่นเองเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ buff ของ clan ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งถ้าใครที่ไม่มี buff ใน clan เลยนะครับก็จะอยู่ที่ 10,000นะครับส่วนถ่านก็จะอยู่ที่ 130,000 นั่นเองนะครับก็กว่าๆนั่นแหละนะครับส่วนถ้า buff เต็มก็ประมาณนี้นั่นเอง อันนี้ขอขายหน่อยนะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มี clan นะครับหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นเนาะก็สามารถที่จะกดจอย Discord เข้ามาตรงใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็อ่านห้อง ticket นะครับก็เปิดรับสมัครคนเข้า clan นะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะลองมานั่ง war นะครับก็ลองเข้ามาได้ลอง war ได้แต่ยังไม่รับทหารรับจ้างนะจ๊ะโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับก็ Festival Token นะครับก็ตามที่ผมได้อธิบายไปเมื่อตอนนู้นนะครับเมื่อของคลิปที่แล้วนั่นเองเนาะก็ 5 Festival Token นะครับสามารถแลกเป็นกล่อง Santa Mega Gift Container ได้นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยมี 62 อันนะครับก็อัตราแลกนะครับจะอยู่ที่ 5 ต่อ 1 กล่องนั่นเองนะครับก็คือ 5 Festival Token นะครับจะได้ 1 กล่อง Santa Mega Gift Container นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราจะแลกเป็นกล่อง Santa ปกตินะครับก็จะนับเป็นอัตราแลกที่ 1 ต่อ 1 นั่นเองเนาะก็จะอยู่ที่ 62 กล่องตามที่มันขึ้นบอกไว้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับส่วนอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Battle Calculator นั่นเองนะครับก็เอาไว้คำนวณนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับถึงเราจะได้ทรัพยากรทั้งหมดนะครับจากการเล่นนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเราเลื่อนมาด้านล่างอีกเนี่ยนะครับก็จะมีเป็น Container Simulator นั่นเองเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจำลองการสุ่มนั่นเองนะครับก็จริงๆก็ผมก็ลองสุ่มมาแล้วแหละแต่มันก็เหมือน ไม่พูดดีกว่า ส่วนอันต่อมานะครับพอเราเลื่อนลงมาเนาะเราก็จะเจอหัวข้อที่เป็น breakdown นั่นเองเนาะซึ่งหัวข้ออันนี้เนี่ยนะครับก็ตามที่เขาได้บอกไว้เลยนะครับก็คือจะเป็นรายชื่อ list เรือของเรานะครับที่มีอยู่ใน ID ของเราเนาะก็ของผมก็จะมีทั้ง Annapolis นะครับ Coswig Conde Jacksonville แล้วก็ Main Mine นั่นแหละนะครับแล้วก็โนโวซิบิกไอชื่อแม่งอ่านลำบากไอ้เหี้ยนะแล้วก็จะมีทั้ง Admiral Nakhimov นั่นเองนะครับ Alexander Nevsky นะครับแล้วก็จะมีทั้ง Rigolo อัดอูดอีเฮียอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับก็คือมันก็เรือทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่ณตอนนี้เนาะซึ่งตอนนี้กูมีอยู่กี่ลำวะ771ลำนั่นเองนะครับเพราะว่าผมหักพวกเรือพวกนี้ไปด้วยนะครับ1 2 3 4 5เพราะว่ามันโดนนับไปด้วยนั่นเองเนาะแต่ว่าพอตอนอีเวนต์ของซานต้าเข้าเนี่ยนะครับพวกเรือพิเศษจะไม่ถูกเอานับเอามาเป็นแต้มนั่นเองนะครับก็จะได้ตามที่มันขึ้นประกาศไว้ใน list ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะตาม list ที่มันขึ้นโชว์ไว้นะครับว่าเราเนี่ยมี tier 5 tier 6 tier 7 tier 8 tier 9 tier 10 tier 11 อะไรบ้างนั่นเองนะครับที่ไม่เกี่ยวกับพวกเรืออีเวนต์นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็มีเท่านี้เองนะครับสำหรับใครนะครับที่ขี้เกียจคำนวณนะครับก็สามารถที่จะไปใช้เว็บนั้นได้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่บ่อยนั่นแหละนะครับเพราะว่าขี้เกียจนับนั่นแหละนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็สามารถที่จะกดแชร์กดติดตามก็ได้นั่นเองนะถ้าหากคุณชอบนั่นเองเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะส่วนบางคอนเทนต์ถ้ามันมีงบถ้ามันทำได้เดี๋ยวผมทำให้โอเคไหมส่วนคอนเทนต์หน้านะครับคงจะเป็นเปิดกล่องซานต้ากันแล้วนั่นเองนะน่าจะประมาณสัก160ไม่ก็200กล่องประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีครับผม